มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า เข้าไปดูกันได้ที่เพจ FIFA สิบห้า Thailand Coin ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ตัวแจ่มๆกันทุกคนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูก สั่งง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Steam Wallet ก็มีนะครับ มาครับ <laughs> เห็นแล้วก็เหนื่อย แปดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านสี่แสน แต่ละตัวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง บ้า บ้าบอ โอเค เรามาไล่รีวิวกันให้ครบแล้วกันครับ แล้วก็เริ่มจากตัวที่ยังไม่เคยทำเป็นคลิปแล้วกัน เริ่มจากไมคอน คืออาจจะรีวิวไม่ได้เจาะลึกอะไรมากครับ ก็คือกองหลังแม่งทำเป็นคลิป ยังไงอย่างที่พูดอะว่ากองหลังถ้าเกิดเอาไปเล่นจริงๆ แล้วแม่งก็เข้าปะทะไม่ได้แบบนี้ ป้องกันไม่ได้แบบนี้ครับ ก็เลยไม่รู้จะทำเป็นคลิปออกมายังไงครับ ก็เลยรีวิวแม่งให้ครบทีเดียวเลยสำหรับ xi ครับ ก็ xi กองหลังก็มี หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ตัวโดยประมาณครับ เอาเป็นว่าเราจะรีวิว xi ทั้งหมดนี้ให้ครบครับ ตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำ ไอโกนี่แม่งแบบ เอ่อเอาไว้หลังสุดๆเลยกันสำหรับโกครับ เริ่มจากไมคอนนี่ก็ต้องบอกว่าเข้าปะทะอย่างจริงจัง จริงจังเกินไป แล้วก็โคตรเร็ว ตัวใหญ่ เข้าปะทะดี คลิปนี้อาจจะได้ยินคำว่าดี ดีมาก ดี ดี ดีมากนี่ค่อนข้างจะบ่อย เพราะว่าดีจริง xi โอเค ไมคอนนี่ก็เร็ว เอาแบบสั้นๆนะครับ จะได้กระชับ จะได้หมดทุกตัว เร็ว เข้าปะทะอย่างจริงจังครับ ดาวิดหลุย xi เป็น xi ที่ผมพยายามเก็บตังค์ซื้อครับ เพราะว่าชอบโดยส่วนตัว แล้วก็ได้ลองเล่นแล้ว ยิ่งชอบเข้าไปอีกครับ เพราะว่าตัวมันดู หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คือแม่งแบบอารมณ์เหมือนฮุมเมล X เอ้ยไม่ใช่ อารมณ์เหมือนฮุมเมล World Cup อะแต่ว่าดูความเร็ว ความเร็ว อ่า ความเร็ว speed ต้นความคล่องตัวดิ แม่ง เกินร้อยอะ และคือตัวใหญ่และเร็วขนาดนี้แม่งโกง จะว่าโกงก็ไม่ใช่ครับ แม่งก็คือ xi นั่นเอง ก็น่าใช้มากๆครับ แล้วก็ผมชอบอยู่แล้วไงดาวิดหลุย เก็บตังค์ซื้อแป๊บ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ดาวิดหลุยราคาดูไงวะ บวกหนึ่งอยู่ที่สองร้อยแม่งแพงไปหน่อยวะ ผมว่าสักร้อยห้าสิบน่าจะกำลังดีครับ เอ่อ เฟอร์ดินานด์ xi ต้องบอกว่าเฟอร์ดินานด์เป็นกองหลังที่ <coughs> เคยใช้หลายครั้งนะสำหรับ xi เนี่ย แม่งเอาอยู่หมดเลยเหมือนเหมือนคล้ายๆเทอร์รี่อ่ะแต่ว่าเป็นอาจจะแข็งแกร่งไม่เท่าครับ แต่ว่าดูความเร็ว ไม่ใช่ดิ ไหนความเร็วอยู่ไหน มันเร็วไง เร็วแล้วตัวใหญ่เนี่ยมันมันพอกันเลยไอ้สองตัวเนี้ย ใหญ่และเร็วแม่ง โกง โคตรโกงสำหรับเฟอร์ดินานด์ XI ครับ เข้าปะทะดีมาก โดยเฉพาะลูกโหม่งนี่เอาอยู่หมด เปิดมาทางไหนก็แม่งเจอแต่หัวแม่งครับ ลามอส XI ต้องบอกว่า คนอาจจะไปมองที่ว่า ปี สองพันสิบ ยู ซี แอล แม่งดีดีก็เลยแบบ อาจจะมองว่าไอ้ลามอส XI ไม่เก่ง มันไม่ใช่อย่างนั้นว่ะ ถ้าถามความคุ้มค่า สองพันสิบ ยู ซี แอล ก็อาจจะคุ้มกว่าครับ คุ้มกว่าตรงที่มันถูกกว่าแค่นั้นแหละ แต่ XI แม่งดีกว่าจริง น้ำหนักตัวอาจจะเป็นรองครับ แต่ว่าเรื่องการเข้าปะทะแบบเนี้ย ไอ้น้ำหนักตัวที่น้อยก็ทำให้ตัวแม่งพลิ้ว ตัวแม่งเล็ก แต่ว่าเข้าปะทะดี อารมณ์เหมือนเอสเซียงอะ เอสเซียงศูนย์แปด แบบนี้ครับ แต่ว่าเข้าปะทะดีกว่าเยอะ ลามอส XI นี่โคตรชอบ ใช้มาหลายครั้งแล้ว ก็ ไอเรื่องความคุ้มค่าอะไรแบบนี้ผมจะไม่พูดแล้วกันว่าตัวไหนคุ้มไม่คุ้มครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบครับ XI แต่ตัวนี้ก็ ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งอ่ะ เก่ง เก่งชิบหาย ความเร็วสปีดต้นความคล่องตัวอะไรแบบนี้ก็ ถือว่าสูงครับสำหรับกองหลัง เข้าปะทะก็โคตรดีแข็งแกร่งต่างหาก ชาบี้อลองโซหลายๆคนก็อยากให้ทำครับ ครั้งนี้ก็ได้มาเล่นละ จริงๆมันยืน ซี ดี เอ็ม อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของมันครับ เพราะว่าการเข้าปะทะมันแค่ เก้าสิบเจ็ด มัน ซี ดี เอ็ม ณ ตอนนี้แม่ง <laughs> ฟีฟ่าออนไลน์สาม ควรจะเป็นการแข็งแกร่งกับเข้าปะทะเกินร้อยครับ เพราะว่า ตัวผู้เล่นหลายๆตัวแม่งเก่งเกิน แต่ ยิ่งผู้เล่นปีใหม่ๆที่เข้ามาครับ แม่งก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็สำหรับชาบี้อลองโซความเร็วนี่มันเยอะนะ ถ้าจำไม่ผิด ไหน นี่ไงความเร็วสปีดต้นคล่องกลัวคล่องกลัว คล่องตัวแม่งเยอะครับ แต่เหมาะจะเหมาะจะเล่น ซี เอ็ม มากกว่า แต่ว่าที่จับมาเล่น ซี ดี เอ็ม เพราะว่า ซี เอ็ม เจิดมันเล่นดีกว่า และเจิดแม่งถึงจะ รู้สึกว่าเจิดจะเข้าปะทะเยอะกว่า เป็นร้อย แข็งแกร่งอีกเป็นร้อย แต่ว่าเจิดมันยิงดีไง ผมเลยจับมาเล่น ซี เอ็ม ครับ เพราะว่าอาศัยเรื่องการยิงไกลของมันซึ่งแบบโคตรดี ยิงไกลดีมาก เฮ้ยเจิดนี่ก็รีวิวไปแล้วนี่หว่า เอาเป็นว่าข้ามไปก่อน เอา ไปตัวที่ยังไม่เคยรีวิวทำเป็นคลิปแล้วกัน เหยินทำไปแล้วล็อบเบนแล้วกัน ล็อบเบนนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวที่ ผมมองว่าจะซื้ออยู่ แล้วก็ได้มาเล่นครั้งนี้ก็โอเคครับ สมน้ำสมเนื้อ ไม่ไม่ได้สมน้ำสมเนื้อดิ เดี๋ยวดูราคานะตอนนี้ก่อน ดูราคา ปั๊บ ราคานะตอนนี้มันเท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบเลยเหรอ ผมว่าแม่งแพงไปหน่อยว่ะ นึกว่าประมาณร้อยต้นๆครับ มันเก่งจริงแต่ว่าสองร้อยห้าสิบแม่งแพงไปหน่อยครับ ก็ถือว่าอีกตัวที่น่าใช้ครับ เพราะมันเร็วจริงครับ แล้วก็เรื่องการจบสกอร์อะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีครับ ความอึดเท่าไหร่วะ อ๋อ ร้อยเจ็ดนี่ก็วิ่งทั้งเกมสบายๆครับ โอ้โห สมดุลแม่งโคตรเยอะ แข็งแกร่งอีกเป็นร้อยของมึงกะจะไม่ล้มเลยใช่ไหมปีเนี้ย ล็อบเบนปีนี้กะจะไม่ล้มเลย โอ้โห ดูการเลี้ยงบอล ก็เป็นอีก นี่ผมเล่นไปเสร็จแล้วครับ คือลองเล่นมาทุกตัว แล้วค่อยมารีวิวสุดท้ายครับ เพิ่งมาดูค่าพลังตอนนี้เหมือนกัน ก็น่าใช้ครับสำหรับล็อบเบนง่ายๆแต่ตอนนี้มัน XI มันก็แพงราคาแพงทุกตัวครับ แล้วตอนนี้มันราคาขึ้นน่ะเพราะกล่อง สิบ ยู ซี แอล มันยังอยู่ไง อีกต่อไปผมว่าแม่งอีกนานนะกว่าจะราคาลงครับ ตอเลสนี่ก็รีวิวเป็นคลิปไปแล้ว พูดสั้นๆก็คือ ผมเอาสำหรับโดยส่วนตัวนะตอนนี้นะ ผมยกให้แม่งเป็น กองหน้าที่ดีที่สุดใน FIFA Online สาม ครับสำหรับตอเลสสำหรับผมนะ บางคนอาจจะมองไปที่ อี บา XI ครับ หรือ Drogba ซึ่ง Drogba ผมใช้แล้ว อี บา ผมก็ใช้แล้ว แต่ตอเลสเนี่ยผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในเกมสำหรับผมนะตอนนี้ครับ โดนี้ <laughs> โดนี่ไม่ต้องรีวิวอะไรมาก เอาเป็นว่าแม่งเก่งจบ เพราะว่าโดนี่ก็ทำเป็นคลิปไปแล้วเป็นคลิปแรกครับ เตียโก้ซิมวา XI ต้องบอกว่า <coughs> ในทีมหลักผมก็มีตัวเนี้ย เป็นนักเตะที่เอาจุดเด่นของมันเลยนะที่เด่นๆนะ เดี๋ยวขอดูค่าพลังในการแย่งบอลก่อน ว่าอย่างที่คิดหรือเปล่า นี่ไง แย่งบอลตั้ง ร้อยสิบสอง คืออันนี้อาจจะบวกสองนะ ต้องลบไป ลบไปหนึ่ง ลบ ลบไปหนึ่งใช่ไหมหนึ่งหรือสองวะ น่าจะหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในทีม ลบไปหนึ่งก็แย่งบอลประมาณ ร้อยสิบเอ็ด คือแม่งเป็นนักเตะที่เวลาเบียดปุ๊บ และเกี่ยวบอลออกไปจากกองหน้าอะไรพวกนี้ เกี่ยวบอลออกไปจากตัวรุกอะ่ะ แม่งทำได้ดีมาก ดีสุดๆอะ่ะ เอ่อ เรื่องความสูงกับน้ำหนักอาจจะไม่เยอะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ครับ เพราะว่ามันมันคล่องตัวไง เวลาเบียดแย่งบอล เวลากองหลังเขาพลิกแม่งก็พลิกกลับ พลิกปุ๊บแล้วก็พลิกกลับปั๊บเลยครับ แล้วแย่งบอลดีมาก จุดเด่นๆที่ผมเล่นมานะ เล่น ต้องบอกว่าเวลาแม่งไม่ฟิตผมก็พยายามเอาลงนะ เพราะมัน มันจำเป็น <laughs> จำเป็นจริงๆครับสำหรับตัวนี้ในทีมที่ผมใช้อยู่ ความเร็วสปีดต้นคล่องตัวก็ถือว่ากลางไม่กลางนี่กลางๆสำหรับกองหลังแค่นี้แม่งก็เยอะมากเลยนะ แล้วก็เข้าปะทะโอ้โหเข้าปะทะโคตรเยอะ แต่มันก็ปะทะดีจริงๆครับ แข็งแกร่งก็ถือว่า ปานกลาง ปานกลางร้อยกว่าที่ปานกลางตรงไหนวะ ถือว่าดีครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ น่ามีติดทีมไว้ โคตรอวย แต่มันก็เก่งจริงครับสำหรับเตียโก้ซิมวา แล้วก็ลิเบอรี่ ลิเบอรี่นี่ก็เล่นแล้วมันก็เก่งอะแต่ว่า มัน มัน มันรู้สึกว่าเป็น XI ที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ครับ ไม่รู้ดิ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ราคาเท่าไหร่วะ เอ่อก็ไม่ใช่ดิ ราคาประมาณ สี่สิบห้าสิบ เอาเป็นว่าลิเบอรี่นี่ถ้าไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้บาเยิร์นหรือฝรั่งเศส มองไปที่ปีอื่นที่มันมี ห้า ดาวน่าจะน่าจะดีกว่าครับ คือดีกว่าหมายหมายความว่าคุ้มคุ้มค่ากับเม็ดเงินกว่า อันนี้มัน ดูดิ จบสกอร์อะไรแบบนี้มันก็กลางๆนะดูดิ ความเร็วปีกความเร็วมันก็ประมาณนี้ก็ถือว่ากลางๆครับ มันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะถ้าเทียบกับ XI ตัวอื่นๆ ก็ แล้วแต่แล้วแต่ความชอบแล้วกันครับ แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ครับสำหรับ Ribery XI ตอนต่อไปแลม แลมทำเป็นคลิปยังวะ ยัง สำหรับแลมนี่บอกว่าแม่งเป็น XI ตัวแรกที่ผมเสริมเข้าทีม ตั้งแต่แม่งราคาประมาณ สามสิบ ตอนนี้เท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง ก็บอกว่าแม่งยิงดีหลักๆคือมันยิงดีแล้วก็ส่งบอลอะไรแบบนี้ครับ เหมาะแก่การจับไปเล่นเป็น ซี เอ เอ็ม ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าการเข้าปะทะมันจะไม่ได้สูงมากนะ เดี๋ยวดูกัน เข้าปะทะแค่ แปดสิบสาม ครับ เล่น ซี เอ็ม มันต้องแบบเจิดแบบนี้ครับ ที่มีเข้าปะทะสูงๆหน่อย อาจจะมีแข็งแกร่งบ้างครับ เกือบร้อย ก็เหมาะกับการเอาไว้เบียด กับพวกกองกองหลังฝั่งตรงข้ามครับ เอาเป็น ซี เอ เอ็ม อ่ะ ยิงดี ยิงดีมาก คล้ายๆเจิด แต่ว่า <coughs> ยิงดีกว่าเจิด น่าจะยิงดีกว่าเจิดครับ แต่ว่าเรื่องการสรีระในเกมรับต้องยกให้เจิดครับ สำหรับเมสซี่ เมสซี่ทำไปแล้ว ด็อกบาร์นี่ ยังไม่ได้ทำเป็นคลิปนะ แต่ใช้แม่งทุกวัน เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมผมครับ เพราะว่าทีมผมแม่งมีกองหน้าคนเดียว <laughs> มีกองหน้าคนเดียว ด็อกบาร์ XI รีวิวก็บอกเลยว่าแม่ง จะว่าโกงก็ไม่เชิงหรอก เพราะว่า XI มันก็ได้อย่างนี้แหละ ดูครับ ความเร็ว speed ต้น ไอ้นักเตะที่แม่ง <laughs> สูงขนาดนี้ น้ำหนักตัวขนาดนี้ แต่แม่งเร็วไปละ แข็งแกร่ง ดูแข็งแกร่ง แข็งแกร่งอีกเป็นร้อย แม่งเป็นกองหน้าที่มหาปลัยจริงๆ แข็งแกร่ง เบียด คือบางทีเล่นอีบาเงี้ย อีบามันอาจจะไม่เร็วมากไง อีบาแบบมาถึงเราก็แบบเหยียบ เหยียบบอลบังไว้ก่อนแล้วพลิก ด็อกบานี่ไม่ตั้งครับ วิ่งไป วิ่งไปวัดเลย ส่วนใหญ่แม่งจะเอาชนะได้เกือบทุกคนครับ เพราะว่า ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่และแข็ง และเสือกเร็วอีก ยิง <laughs> จบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบห้า กองหน้าเป้าในฝันของใครหลายๆคนครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ด็อกบาร์ XI ตอนนี้ประมาณ สี่ร้อย ครับ ราคาต่ำสุดเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ สองร้อย ต้องบอกว่าตัวนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านครับ ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าทีเดียว <laughs> โคตรขี้โชว์ เอโต้นี่ทำไปแล้ว ออก ออก ไม่ใช่ อองลี XI อันตอนนี้เป็น Limited Edition ไปแล้ว และนี่ก็บวกซะสองเลย บ้าบอ อองลีนี่ก็บอกว่า <coughs> ยิงคมมากแล้วก็ปั่นดี คาซิยาสกับนอยเออร์ ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ แต่ xi มันก็ถามว่าเหนียวไหมมันก็เหนียวแหละแต่ว่าโดนจ่อๆก็อย่างว่าครับโดนจ่อๆไม่ว่าจะเป็นกอตัวไหนแม่งก็โดนอยู่ดี ฟิลิปลาม ใช้แล้วแม่งก็ ก็จะบอกว่า ไอ World Cup มันอาจจะค่าพลังดูดีกว่าไม่ไม่เชิงว่ะ World Cup มันอาจจะคุ้มคุ้มค่ากับเม็ดเงินกว่าแต่พอลองใช้ฟิลิปลาม xi แล้วมันก็เก่งนะ เข้าปะทะก็ดีแข็งแกร่งอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคล้ายๆพวกแดเนียลอัลเวสอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่า แม่งก็หยุดอยู่นะเจอพวกโดอะไรแบบนี้ครับเพราะว่ามันอาศัยความเร็วมากกว่าครับคือ ถ้าเกิดวิ่งไปแบบวิ่งแล้วกด X ค้างแบบวิ่งเบียดแบบเนี้ยแม่ง ยากครับที่จะแย่งบอลแต่ถ้าเกิด วิ่งแซงไปก่อนแซงไปสักนิดแล้วกด X แล้วก็ปล่อยก็แซง X อย่างเงี้ยมันโอเคกว่าถ้าเกิดจะไปวิ่งเบียดแบบดูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักหกสิบสี่ มัน ไม่ค่อย work ครับกับการเล่นเกมรับแบบอาศัยเบียดไหล่ต่อไหล่ครับแต่ต้องอาศัยจังหวะสักเล็กน้อยครับในการเล่นฟิลิปลาม xi ก็ถือว่าเก่งอยู่ราคาเท่าไหร่ ราคา อ้าวศูนย์ สามสิบเหรอเฮ้ยโอเคนะ ไม่ถูกไม่แพงครับ xi ก็ไม่น่าเกลียดนะเก่งเก่งใช้ได้ครับ ซาบาเลต้าซาบาเลต้าบวกแปด เทอร์รี่บอกเลยว่าใช้แม่งมาทุกปีปีนี้เป็นปีที่มีความเร็ว เก้าสิบนะเดี๋ยวมันต้องดูที่บวกหนึ่ง เนี่ยบวกหนึ่งความเร็วเนี่ยใช้ได้ครับแต่ว่า มันคล่อง <laughs> อาจจะเป็นแปดสิบอาจจะเป็นสีฟ้าก็จริงแต่แม่งก็ มันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับผมมีอยู่ขายทิ้งมาละ ไม่ใช่ขายทิ้งนี่ขายแล้วไปซื้อเทียโก้ซิมวาครับเพราะว่าเทอร์รี่เนี่ยจุดเด่นคือมันแข็งแข็งจริงๆแข็งเกินไป และตัวมันใหญ่ตัวใหญ่มาก คือเท่าที่จำความได้เล่นเทอร์รี่มาแม่งไม่เคยล้มเลยครับ แล้วก็เวลาโกเขาเปิดเกมมาอย่างเงี้ยเทอร์รี่มันจะอยู่หลังกองหน้าไม่ว่าจะเป็นอิบาไม่ว่าจะเป็นใคร แม่งจะหม่งได้ตลอดเพราะว่าแม่งดูหม่งบอลโคตรเยอะ หม่งได้ตลอดจริงๆครับแล้วก็เรื่องการเข้าปะทะแบบนี้ครับเท่าที่ผมเคยเล่นนะ เทอร์รี่หยุดอยู่ทุกตัวบอกเลยมันอันนี้ไม่ได้แกล้งพูดนะว่าเชียร์เชลซีแต่ว่าแม่งหยุดอยู่ทุกตัวจริงๆแต่ว่าจุดจุดเสียคือความคล่องตัวพวกนี้แหละ บางทีโดนโยกทีหนึ่งมันตามไม่ทันไง แล้วเวลาผมเล่นขึ้นไปเจอแบบระดับแค่ C C ทองแบบเนี้ยทีมแต่ละคนก็โคตรโหดครับซึ่งเทอร์รี่มัน มันเหมาะกับชนกองหลังไม่ทุกตัวเหมาะกับชนพวกอิบา อิบาใครอีกวะกองหลังใหญ่ๆ อิบา ใครอีกอะด็อกบา คือกองกองหน้าใหญ่ๆเอาเทอร์รี่ไว้หยุดอะอยู่ครับเพราะว่าไอความเร็วมันไม่หนีกันมากไงแต่ถ้าไปเจอแบบตอเรสเอโต้แบบนี้ครับ เวลาโดนโยกละกลางแม่งตามไม่ทันไงเพราะความคล่องตัวมันน้อยพอโยกไปปุ๊บเหมือนกับว่าเราต้องเริ่มเร่ง speed ใหม่อะแม่งก็ตามไม่ทันครับ ก็เลยค่อนข้างจะเซ็งครับแต่ว่าใช้ได้นะเรื่องการเข้าปะทะครับอาศัยเหลี่ยมบอล อาศัยเหลี่ยมบอลก็น่าจะเป็นกองหลังที่น่าใช้ครับ ใครอีกหมดแล้วครับลูนี่นี่ทำเป็นคลิปไปแล้ว ต่อไปเราไปดูนี่ดีกว่า ไปดูหน้าตาของแต่ละตัวว่าเป็นยังไง ก็อาจจะรีวิวไม่หมดนะเดี๋ยวดูก่อน ว่า <coughs> ว่าไม่ไม่ได้พูดถึงใคร ไหนวะ ปาบ เอาเป็นตำแหน่งแล้วกัน อันนี้ก็ทำเป็นโหกาก้านี่เอาไว้ก่อนแล้วกันครับรอให้ให้มีคนใจดีเอามาให้ทำแล้วกัน ดิมาเรีย โอเคดิมาเรียอินเนสตาโทนี่ชไนเดอร์ก็เหลือไม่กี่ตัวนะเปียโรนี่เคยเล่นแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ เอฟรา มาเชมาเชลาโน มาเชลาโนเคยเล่นแล้วเอฟราก็เคยเล่นแล้ว ปีเก้ ปีเก้เคยเล่นยังวะดูหน้าก่อนเอาเคยเล่นแล้วดิ หน้าแบบนี้เห็นแล้วจำได้ ดานิเอลไว้เคยเล่นแล้ว จริงๆผมก็รีวิวให้หมดไปเลยไม่ดีกว่าวะ ได้ มา มาเซโลกับเอฟราก็ต้องบอกว่าแม่งดูดิความสูงไม่ต่างกันเลย น้ำหนักก็แทบจะไม่ต่างกันครับก็เป็นปีกที่ ถ้าถามว่าดีมันก็ดีหมดป่าวะ xi ครับ ก็ สำหรับมาเซโลก็อย่างอย่างที่เห็นครับเปรียบเทียบกันที่ค่าพลังครับ ไม่ได้ไม่เอาเป็นเปรียบเทียบดิเอาเป็นทีละตัวแล้วกันเอฟราก่อนแล้วกันความเร็วเท่าที่จำได้นะแม่งเร็วแล้วก็การวิ่งเข้าปะทะครับก็ไม่ค่อยล้มนะเป็นแบ็กซ้ายที่ต้องบอกว่าเก่งเก่งคนนึงเลยในเกม แล้วก็ความแข็งแกร่งนี่มันเหมือนฟิลิปลามเลยครับอาจจะแข็งไม่มากครับ ก็คือเล่นทรงๆเดียวกับฟิลิปลามเลย แบ็กตัวเล็กครับแต่ว่าต้องอาศัยวิ่งวิ่งไปก่อนครับมาเซโลก็น่าจะทรงคล้ายๆกันนะเท่าที่เล่นเท่าที่จำได้ครับ ก็เนี่ยแข็งแกร่งไม่มากครับ xi แข็งแกร่งไม่ถึงแปดสิบ แต่เข้าปะทะเยอะสังเกตนะไอ้พวกเอฟราพวกไอ้ ลามอะไรแบบเนี้ยตัวเล็กแต่ว่าเข้าปะทะเยอะ คือหยุดอยู่ครับถ้าเหลี่ยมบอลดีกว่า ส่วนวีดิตนี่ช้าช้าแต่เหมือนเทอร์รี่เลยครับ ถ้าเกิดจะให้เลือกก็ไปใช้เทอร์รี่ดีกว่า วีดิตนี่ช้ามาก xi แต่ว่าเข้าปะทะก็โหดจริง ตัวใหญ่ด้วยแต่ว่าช้า ดูดิ speed ต้นดูความคล่องตัวดิยิ่งกว่าเทอร์รี่อีก เทอร์รี่มันยังประมาณหกสิบเอ็ดตึ๊บแม่งก็พอกันป่าวะแต่มันตัวใหญ่กว่าไงตัวใหญ่ดูดิความสูงแม่งสูงมากตัวใหญ่กว่าเทอร์รี่เยอะแต่ว่าความคล่องตัวมันน้อยครับ เข้าปะทะไอ้ไอ้แข็งแกร่งเข้าปะทะมันเยอะอยู่แล้วไอ้กองกองหลังใหญ่ๆขนาดเนี้ย แต่ว่ามันอย่างที่บอกโดนโยกทีเดียวแม่งหายเลย บ้าบอ ปีเก้นี่ก็ทรงเดียวกันเลยตัวใหญ่ใหญ่กว่าอีกแต่ว่ามีความเร็วความคล่องตัวที่เยอะกว่านิดนึงนิดนึง แต่ว่าดูแข็งแกร่งเข้ามัน ค่าพลังน่าเกลียดว่ะ ค่าพลังน่าเกลียดว่ะสำหรับ xi ถือว่าน้อยนะ แข็งแกร่งเข้าปะทะแม่ง อาจจะสูงก็จริงครับแต่ xi นะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับไม่ค่อย work เท่าไหร่มองไปที่สิบ ยู ซี แอล ดีกว่าเร็วกว่าด้วยครับ ไอ้นี่อีกตัวสิบ ยู ซี แอล ดีกว่าเยอะเลยครับ จะเรียกว่าดีกว่าเยอะก็ไม่เชิงอ่ะเอาเป็นว่าสิบ ยู ซี แอล มันเร็วกว่า น่าใช้กว่าครับ ใครอีก Daniel Alves Daniel Alves ตัวสุดท้ายละ Daniel Alves ต้องบอกว่าเป็นแบ็คที่บุกมันครับตอนเล่นแล้วก็ยิงดียิงดีมากแล้วก็แข็งแกร่งอาจจะไม่เยอะนะ แปดสิบอันนี้ก็ถือว่าดีดีกว่าพวกมาเซโลนะแต่แปดแต่แปดสิบก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับแต่ว่าเข้าปะทะเยอะ แปดสิบแปดเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่แม่งทรงเดียวกันหมดเลยไอ้พวกแบ็คตัวเล็กเนี่ย น่าจะใช้ไมคอนกว่านะไมคอนสูงกว่าเยอะลามอสก็สูงกว่าแต่ว่าก็โอเคนะดานิเอล อัลเวสราคาเท่าไหร่ โหเก้าสิบเลยวะ เก้าสิบแพงเอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบแล้วกันครับ แต่ถ้าเกิดมองไปที่แบ็คต้องไมคอนแบบนี้ ตัวใหญ่ๆเข้าปะทะแข็งแกร่งเยอะๆเข้าปะทะดีๆครับ เร็วนี่ก็เร็วอยู่แล้ว <laughs> จะรีวิวรอบสองไหม โอเคไปดูหน้าตาดีกว่า มาคลิปนี้อาจจะไม่มีจังหวะเล่นแล้วเพราะว่าแต่ละตัวมันเคยทำไปแล้วโดก็เคยทำไปแล้วครับ ตอเลสหน้าตาประมาณนี้เคยทำมาแล้ว ก็ไปหาดูกันได้ครับใน channel ล็อบเบน ล็อบเบนนี่อาจจะทำแบบว่าตัวของแม่งคนเดียวอีกอีกสักคลิปอาจจะนะขอดูก่อนครับ ใครต่อเหยินเหยินนี่ก็ทำไปแล้วครับ ไอ้เรื่องลูกยิงแบบนี้มันก็ ก็รีวิวได้ว่ายิงโค้งดีไหมยิงไกลดีไหมอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเกมรับแบบนี้มัน มันพูดยากอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งลิงก์ของคลิปเกมลับไว้ให้แล้วกันครับ เคยทำไปแล้วครับคลิปเกมลับ อันนี้ใครวะอลองโซ่เฮ้ยผมเป็นอย่างนี้เหรอโคตรเท่ครับ ใครดาวิดหลุยหน้าเหมือนกันทุกปีเลยนี่ครับดาวิดหลุย xi หน้าประมาณนี้ เฟอร์ดินานด์ ผมถักด้วย ลาโอ้ยลามอสแม่งโคตรเท่ครับเกือบลืมไปแล้วนะจริงๆเคยเล่นแม่งเมื่อนานโคตรๆมาแล้ว ถือว่าเท่ใช้ได้ โอ้ไมคอน ไมคอนที่เหมือนกันทุกปี ดำ เฟอร์ไอ้บุฟฟอนดร็อกบาดร็อกบาโคตรดำ ผมโคตรเท่ เท่ว่าเงี้ย เอโต้ เอโต้นี่แม่ง หลังจากที่ ทำหน้าตาใหม่แม่งก็เหมือนกันทุกปีเลยครับ เหมือนกันทุกปีหรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะ น่าจะทุกปีนะ ใคร อองลี อองลีก็ประมาณนี้ เมสซี่ แลม ลิเบอรี่ หน้าบากด้วย เตียโก้ซิมวา ลูนี่นี่หน้าเหมือนกันทุกปี วิดาว ไม่ใช่ละ จอห์นเทิร์น ผมแม่งไม่เท่เลย ตอนแรกซื้อ xi มาคิดว่าหน้าตาแม่งจะเท่ๆหน่อย หน้าตาแม่งเหมือนปี สองพันเจ็ด เลยครับ เทอร์รี่ที่เท่ๆแม่งมีอยู่ปีเดียว ศูนย์หก แล้วก็สบายตาฟิลิปลาม ไอ้นี่ก็หน้าเหมือนกันทุกปี คาซิยาส ไอ้คาซิยาสนี่รู้สึกว่าจะแตกต่างนะ น่าจะเท่ น่าจะเท่ นอยเออร์ นอยเออร์นี่ก็ไม่ต่างอะไรมาก โดนี่ผมแม่งไม่ค่อย อ้าว โดมันตัวแรกนี่หว่า โดผมไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ รีวิว xi เอาแม่งให้ครบไปทุกตัว ไม่ครบดิ เอ้ย หรือว่าครบวะ <laughs> ครบดิ เพราะว่าไปพูดถึงตอนสุดท้ายด้วยในตลาด โอเคครับ คลิปนี้ก็ ลา ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับ เดี๋ยวว่า ไม่แน่ครับ ไอ้พวกล็อบเบนอะไรแบบนี้อาจจะ มาทำเป็นคลิปอีกสักครั้งหนึ่งครับ เอาไว้ติดตามแล้วกันครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนดีกว่าครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ